คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ทำงานทุกวัน เหนื่อยทุกเดือน แต่พอหันกลับมาดูบัญชี เงินไม่เคยงอกเลย ไม่ใช่ว่าไม่พยายาม ไม่ใช่ว่าไม่รู้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่แปลกมาก ทำไมบางคนรายได้พอๆกัน ทำงานหนักไม่ต่างกัน แต่เงินเขาโต ส่วนเงินเราหาย หลายคนโทษโชค โทษเศรษฐกิจ โทษของแพง โทษเงินเดือนน้อย แต่วันนี้ผมอยากให้คุณลองหยุดคิดสักนิด แล้วถามตัวเองตรงๆ หรือจริงๆ แล้ว เงินไม่งอก ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เพราะเราขาดวินัย คำว่าวินัย ฟังดูน่าเบื่อ ฟังดูเหมือนคำสอนสมัยเรียน ฟังดูเหมือนเรื่องของคนเข้มงวด คนซีเรียส คนไม่มีความสุข แต่ความจริงคือ วินัย คือสิ่งเดียวที่ทำให้คนธรรมดามีเงินงอกได้จริง ไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่สูตรลับ ไม่ใช่การลงทุนหวือหวา ไม่ใช่การเสี่ยงดวง แต่คือการทำเรื่องเดิม ซ้ำๆ ในวันที่ไม่มีใครเห็น ในวันที่ไม่รู้สึกอยากทำ ในวันที่มันดูไม่สำคัญ ลองนึกภาพดูนะ คนสองคนได้เงินเดือนเท่ากัน เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกัน คนแรกใช้เงินตามอารมณ์ เดือนนี้เครียดก็ให้รางวัลตัวเอง เดือนหน้าหนักก็ผ่อนคลายหน่อย ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิด เพราะก็ทำงานเหนื่อยมาแล้ว อีกคนไม่ได้ประหยัดจนทรมาน แต่มีวินัย แยกเงินก่อนใช้ คิดก่อนจ่าย ไม่ปล่อยอารมณ์มาคุมกระเป๋า ผ่านไป1 ปี คนแรกยังบอกว่า รอให้รายได้ดีกว่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเริ่ม คนที่สองอาจยังไม่รวย แต่มีเงินก้อน มีความมั่นใจ และเริ่มเห็นอนาคตของตัวเองชัดขึ้น ต่างกันแค่ไหน ต่างกันที่วินัยล้วนๆ ผมไม่ได้พูดในฐานะคนรวย ไม่ได้พูดในฐานะผู้รู้ แต่พูดในฐานะคนธรรมดาที่เคยคิดว่าเงินงอกเป็นเรื่องของคนอื่น เคยคิดว่าต้องมีเงินเยอะก่อน ต้องเก่งก่อน ต้องรู้มากกว่านี้ก่อน จนวันหนึ่งถึงเข้าใจว่า เงินไม่ได้งอกเพราะเราฉลาดขึ้น แต่งอกเพราะเราไม่เลิก ไม่เลิกเก็บ ไม่เลิกแยก ไม่เลิกคิดก่อนใช้ ไม่เลิกทำแม้วันไหนจะขี้เกียจ วินัยไม่ใช่การบังคับชีวิตให้ลำบาก แต่มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันไม่ยอมให้อนาคตของฉัน พังเพราะอารมณ์ชั่ววูบ หลายคนรอแรงบันดาลใจ รอวันที่พร้อม รอวันที่มีเงินเหลือ แต่ความจริงคือไม่มีวันนั้น มีแค่วันที่คุณตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำ เงินงอกไม่ได้เกิดจากเงินก้อนใหญ่ แต่มาจากเงินก้อนเล็กที่คุณไม่เคยมองข้าม ไม่ได้เกิดจากการเสี่ยงครั้งเดียวแล้วรวย แต่เกิดจากการทำถูกซ้ำๆจนมันกลายเป็นนิสัย และนิสัยจะพาคุณไปไกลกว่าแรงฮึด วันนี้ผมไม่ได้จะมาบอกว่าคุณต้องรวยเร็ว คุณต้องมีเงินล้าน คุณต้องเปลี่ยนชีวิตใน 6 เดือน ไม่เลย แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่า ถ้าคุณมีวินัย เงินจะเริ่มงอก แม้คุณจะยังเป็นคนธรรมดา 5 เทคนิคที่กำลังจะเล่า ไม่ใช่เทคนิคของคนรวย แต่เป็นเทคนิคของคนที่ไม่ยอมจนต่อไป ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกำลังท้อ กำลังรู้สึกว่าเงินไม่เคยพอ ฟังต่อ เพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เงินจะเริ่มอยู่กับคุณจริง ๆ เป็นครั้งแรกในชีวิต
เทคนิคที่ 1 วินัยก่อนความรู้ ก่อนที่คุณจะไปหาความรู้เรื่องการเงินเพิ่ม ก่อนจะไปเปิดคลิปลงทุน ก่อนจะไปถามว่า ควรซื้ออะไรดี ควรลงทุนแบบไหน ผมอยากให้คุณหยุดก่อน แล้วถามตัวเองตรงๆ แค่ข้อเดียว ทุกวันนี้เงินที่คุณมีอยู่ คุณดูแลมันดีแล้วหรือยัง เพราะความจริงที่เจ็บนิดๆคือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะไม่รู้ แต่จนเพราะไม่ทำ เรารู้หมดแหละว่าควรเก็บเงิน รู้ว่าควรออม รู้ว่าควรคิดก่อนใช้ แต่พอเงินเข้า ความรู้หาย อารมณ์มา มือเร็วกว่าเหตุผล แล้วเราก็ปลอบใจตัวเองด้วยประโยคเดิม เดือนหน้าเอาใหม่ ขอใช้เดือนนี้ก่อน แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก ปัญหาคือเดือนหน้าที่ว่ามันไม่เคยมาถึงจริง ๆ วินัยไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบ ไม่ต้องตื่นตี 5ไม่ต้องจดบัญชีทุกบาท วินัยที่ทำให้เงินงอก คือวินัยพื้นฐานมากๆ พื้นฐานจนหลายคนมองข้าม แค่ทำให้ได้อย่างเดียวก่อน ได้เงินแล้ว แยกทันที ไม่ต้องรู้ว่าแยกไปลงทุนอะไร ไม่ต้องรู้ว่าดอกเบี้ยทบต้นคืออะไร ไม่ต้องเข้าใจกราฟ ไม่ต้องเก่งตัวเลข ขอแค่เงินเข้าเมื่อไหร่ แยกออกมาก่อน แม้จะน้อย แม้จะรู้สึกว่าไม่พอ เพราะวินัยไม่ได้วัดที่จำนวน แต่วัดที่ความสม่ำเสมอ ผมเคยเห็นหลายคนดูคลิปการเงินเป็นร้อย อ่านหนังสือเป็น10เล่ม พูดคำว่า passive income ได้คล่อง แต่บัญชีว่างและไม่มีเงินสำรองแม้แต่เดือนเดียว ในขณะเดียวกัน คนธรรมดาบางคนไม่รู้จักศัพท์อะไรเลย แต่มีเงินเก็บ มีเงินลงทุน และไม่เคยยืมใคร ต่างกันตรงไหน ไม่ได้ต่างที่ความรู้ ต่างที่ทำจริงหรือไม่จริง วินัยคือการทำในวันที่ไม่มีใครเห็น ในวันที่ไม่มีใครชม ในวันที่มันดูไม่สำคัญ คุณไม่ต้องรอให้เหลือก่อน เพราะถ้าคุณรอเงินจะไม่มีวันเหลือ เงินจะเหลือก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจให้มันเหลือ เริ่มจากจำนวนที่ไม่เจ็บ 50 บาท 100 บาท หรือแค่เศษเงิน แต่ต้องทำทุกครั้ง ไม่ใช่บางครั้ง ไม่ใช่แค่เดือนแรกแล้วหายไป หลายคนบอก แค่นี้มันจะไปงอกอะไร ผมอยากให้คุณเปลี่ยนคำถามใหม่ ไม่ใช่ถามว่าเงินมันจะงอกไหม แต่ถามว่าตัวเราเองรักษาคำพูดกับตัวเองได้หรือเปล่า เพราะทุกครั้งที่คุณตั้งใจจะเก็บแล้วไม่ทำ คุณไม่ได้แค่เสียเงิน คุณเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง และคนที่ไม่เชื่อใจตัวเอง จะไม่มีวันเชื่อว่าตัวเองจะรวยได้ วินัยคือการสะสมความเชื่อมั่นวันละนิด วันนี้คุณแยกเงินได้ แม้จะน้อย สมองจะเริ่มรับรู้ว่าเราคุมเงินได้ พอคุณคุมเงินได้ คุณจะกล้าคิดไกลขึ้น กล้าลงทุน กล้าวางแผน ความรู้จะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณมีวินัยรองรับมัน ถ้าคุณยังคุมเงิน 1,000 บาทไม่ได้ ความรู้เรื่องเงินล้านจะมีค่าอะไร เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งถามว่าต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม ถามก่อนว่าวันนี้คุณทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำหรือยัง วินัยก่อนความรู้ไม่ใช่ทางลัด แต่มันคือทางเดียว คนที่เงินงอกไม่ใช่คนที่รู้มากที่สุด แต่คือคนที่ไม่เลิกทำสิ่งพื้นฐาน ถ้าคุณอยากเห็นเงินงอกจริง ๆ เริ่มจากเรื่องที่ง่ายที่สุด และทำให้มันไม่เคยขาด แค่นั้นชีวิตการเงินคุณจะเริ่มเปลี่ยน โดยที่คุณยังไม่ต้องเก่งอะไรเลย เทคนิคที่ 2 วินัยในการไม่เพิ่มภาระ ถ้าคุณเก็บเงินแล้ว แต่เงินไม่เคยงอก ไม่เคยโต ไม่เคยพอ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองตรงๆ ไม่ได้ถามว่า เก็บเท่าไหร่ แต่ถามว่า แบกอะไรไว้บ้าง เพราะความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับคือ เงินไม่งอก ไม่ใช่เพราะเก็บน้อย แต่เพราะภาระมันเพิ่มเร็วกว่าเงิน รายได้ขึ้น แต่ภาระขึ้นก่อน โบนัสเข้า แต่ภาระจองคิวรออยู่แล้ว ผ่อนหนี้ ผ่อนนั่น สมัครนู่น จ่ายนี่ ทีละนิด ทีละอย่าง จนเงินในอนาคตถูกใช้ไปหมดตั้งแต่วันนี้ วินัยในการไม่เพิ่มภาระ ไม่ใช่การใช้ชีวิตแบบขัดสน ไม่ใช่การห้ามมีความสุข ไม่ใช่การไม่ซื้ออะไรเลย แต่มันคือการถามตัวเองทุกครั้งก่อนเพิ่มอะไรเข้ามา ของชิ้นนี้จะทำให้ชีวิตเบาขึ้นหรือหนักขึ้น คนส่วนใหญ่ไม่จนเพราะใช้เงิน แต่จนเพราะผูกมัดตัวเอง ผูกมัดด้วยการผ่อน ผูกมัดด้วยรายจ่ายประจำ ผูกมัดด้วยสัญญาที่เซ็นตอนอารมณ์ดี แล้วต้องใช้เงินในอนาคตมาแก้การตัดสินใจในอดีต ผมเคยเห็นหลายคนเริ่มเก็บเงินได้แล้วนะ เริ่มมีวินัยแล้วนะ แต่พอเงินเริ่มเหลือ รีบเพิ่มภาระทันที รถคันใหม่ โทรศัพท์รุ่นใหม่ แพ็กเกจใหม่ ไลฟ์สไตล์ใหม่ เหมือนกลัวว่าถ้าไม่รีบเพิ่ม เงินจะหนีไป ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เงินไม่ได้หนี เราเองต่างหากที่ผลักมันออกไป วินัยในข้อนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แต่ต้องหยุดให้เป็น หยุดซื้อ หยุดผ่อน หยุดผูกอนาคตตัวเองด้วยความอยากชั่ววูบ ก่อนจะเพิ่มภาระอะไร ลองหยุดแค่ 30 วัน ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องวิเคราะห์ แค่เลื่อนการตัดสินใจออกไป ถ้าผ่าน 30 วันแล้ว คุณยังอยากได้ ยังรู้สึกว่าจำเป็น ค่อยตัดสินใจ แต่ส่วนใหญ่ของที่อยากได้วันนี้จะเงียบหายไปเอง เพราะความอยากมักเสียงดังแต่สั้น ส่วนภาระเงียบแต่ยาว ทุกภาระคือการตัดอิสระในอนาคตออกไปทีละนิด และคนที่อยากให้เงินงอกต้องปกป้องอิสระของตัวเองก่อน ลองมองรายจ่ายประจำของคุณ แล้วถามตัวเองว่า รายการไหนเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตจริง และรายการไหนแค่ทำให้ดูดีในสายตาคนอื่น วินัยในการไม่เพิ่มภาระ คือการกล้ายอมรับว่าเราไม่ต้องมีทุกอย่างพร้อมกับทุกคน เราไม่จำเป็นต้องรีบ เราไม่จำเป็นต้องตาม เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร คนที่เงินงอกไม่ใช่คนที่ใช้เงินเก่ง แต่คือคนที่ไม่ผูกชีวิตไว้กับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ถ้าคุณหยุดเพิ่มภาระได้ แม้รายได้จะเท่าเดิม เงินจะเหลือมากขึ้นทันที และเงินที่เหลือจะเริ่มมีโอกาสไปทำหน้าที่ของมัน คือการงอก แทนที่จะถูกใช้ไปเพื่อแบกอดีต วินัยข้อนี้อาจไม่ทำให้คุณดูเท่ อาจไม่ทำให้ใครอิจฉา แต่จะทำให้คุณนอนหลับสบาย หายใจโล่ง และเริ่มรู้สึกว่าชีวิตการเงินอยู่ในมือคุณจริง ๆ ถ้าคุณทำได้แค่ข้อนี้ ไม่เพิ่มภาระใหม่ในขณะที่กำลังสร้างวินัย ผมกล้าพูดเลยว่า เงินของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เทคนิคที่ 3 วินัยในการลงทุนอย่างคนธรรมดา พอพูดคำว่าลงทุน หลายคนจะเผลอเกรงทันที ต้องเก่งไหม ต้องมีเงินเยอะไหม ต้องรู้หุ้นไหม ต้องเสี่ยงแค่ไหน แล้วสุดท้าย คนธรรมดาอย่างเราก็ถอยออกมาเงียบๆ ปล่อยให้คำว่าลงทุนเป็นเรื่องของคนอื่น แต่ความจริงคือ เงินงอกไม่เคยเลือกเจ้าของจากความเก่ง มันเลือกจากคนที่อยู่ในเกมได้นานพอ วินัยในการลงทุน ไม่ใช่การทายถูก ไม่ใช่การรวยเร็ว ไม่ใช่การโชว์ผลตอบแทน แต่มันคือการทำสิ่งเดิมด้วยวิธีที่เข้าใจและไม่หยุดกลางทาง
คนธรรมดาไม่จำเป็นต้องชนะตลาด แค่ไม่แพ้ตัวเองก็พอ ปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่เลือกลงทุนผิด แต่คือลงทุนแบบไม่มีวินัย เดือนนี้ลง เดือนหน้าลืม ตลาดลงก็กลัว ตลาดขึ้นก็เสียดาย ทำทุกอย่างยกเว้นทำต่อเนื่อง วินัยของคนธรรมดาจึงเริ่มจากการยอมรับความจริง ว่าเราไม่เก่ง เราไม่รู้อนาคต เราไม่จับจังหวะได้หรอก และพอเรายอมรับจุดนี้ ชีวิตการลงทุนจะง่ายขึ้นทันที ไม่ต้องรอจังหวะ ไม่ต้องลุ้นข่าว ไม่ต้องนั่งเฝ้ากราฟ แค่กำหนดวันกำหนดจำนวน แล้วทำซ้ำ เงินเข้า ลงทุน จบ ไม่ว่าจะตลาดดีหรือแย่ หลายคนบอกลงทุนตอนนี้ดีไหม คำตอบคือไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่รู้แน่ ๆ คือ ถ้าคุณไม่เริ่ม เงินจะไม่มีวันงอก วินัยในการลงทุนคือการยอมให้เวลาทำหน้าที่ของมัน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องใหญ่ แต่ต้องไม่ขาด เดือนละพัน 2,000 หรือแค่หลักร้อย ไม่สำคัญเลยว่า 3 ปีแรกเงินจะดูไม่โต สิ่งที่คุณกำลังสร้างไม่ใช่ผลตอบแทน แต่คือนิสัย นิสัยของการเป็นคนลงทุน ไม่ใช่คนรอ ผมอยากให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่ง ตลาดไม่ทำร้ายคนที่ลงทุนสม่ำเสมอ แต่ตลาดจะลงโทษคนที่เข้าเข้าออกออกๆตามอารมณ์ ความกลัวคือศัตรูของคนไม่มีวินัย และความโลภคือศัตรูของคนไม่มีแผน คนธรรมดาที่เงินงอก ไม่ใช่คนที่กล้าสุด แต่คือคนที่ไม่ตกใจง่าย ลงทุนไปแล้วก็ใช้ชีวิตต่อ ไม่เอาอารมณ์ไปผูกกับกราฟ เพราะยิ่งคุณมองถี่ คุณจะยิ่งหวั่น วินัยในการลงทุนคือการปล่อยให้เงินทำงาน โดยที่คุณไม่ไปรบกวนมัน ถ้าคุณยังต้องถามทุกเดือนว่า ควรขายไหม แปลว่าวินัยยังไม่มา คนที่มีวินัยจะรู้ว่า เงินก้อนนี้ยังไม่ใช่เงินใช้ มันคือเงินอนาคต เงินของชีวิตที่คุณยังไม่เห็น และคนที่รู้จักรอจะไม่ไปดึงมันออกมาเพราะอารมณ์ชั่วคราว การลงทุนแบบคนธรรมดาอาจไม่หวือหวา อาจไม่ทำให้ใครตื่นเต้น แต่จะพาคุณไปถึงจุดหมายอย่างเงียบๆ วันที่คุณหันกลับมามอง แล้วเห็นว่าเงินที่คุณลงทุนไว้มากกว่าที่คุณใส่ไป วันนั้นคุณจะเข้าใจทันทีว่า เงินงอกไม่ได้เกิดจากความกล้า แต่เกิดจากวินัยที่คุณรักษาไว้ได้นานพอ
เทคนิคที่ 4 วินัยทางอารมณ์ ถ้าผมจะบอกว่าศัตรูตัวจริงของเงินคุณ ไม่ใช่รายได้ ไม่ใช่เศรษฐกิจ ไม่ใช่ราคาของแพง แต่คืออารมณ์ คุณอาจจะไม่เชื่อ แต่ลองย้อนดูดีๆ เงินที่หายไปเยอะที่สุดในชีวิต ไม่ได้หายไปตอนคุณคิดดีแล้ว มันหายไปตอนคุณเครียด เหนื่อย เหงา เบื่อ หรือรู้สึกว่าชีวิตไม่แฟร์
เราไม่ได้ใช้เงินเพราะจำเป็น แต่ใช้เงินเพื่อปลอบใจตัวเอง วันไหนทำงานหนักก็ให้รางวัล วันไหนโดนกดดันก็ขอระบาย วันไหนรู้สึกด้อย ก็อยากพิสูจน์ว่าตัวเองยังมีค่า แล้วเงินก็ถูกดึงออกไปเพื่อเยียวยาอารมณ์ที่ควรจะจัดการด้วยอย่างอื่น วินัยทางอารมณ์ ไม่ใช่การไม่รู้สึก ไม่ใช่การเป็นคนเย็นชา ไม่ใช่การห้ามตัวเองมีความสุข แต่มันคือการรู้ทัน ก่อนที่อารมณ์จะเป็นคนรูดบัตรแทนเรา ผมอยากให้คุณลองสังเกตตัวเองจริง ๆ เงินที่คุณเสียใจทีหลัง ส่วนใหญ่มาจากการตัดสินใจแบบไหน ไม่ใช่การวางแผน แต่คือการเผลอ เผลอซื้อ เผลอกด เผลอสมัคร เผลอผ่อน แล้วปลอบใจตัวเองว่า ครั้งเดียวไม่เป็นไร ปัญหาคือ ความเผลอไม่เคยเกิดแค่ครั้งเดียว วินัยทางอารมณ์ เริ่มจากการยอมรับว่าเราไม่เก่งพอจะคุมอารมณ์ได้ตลอด เพราะงั้น อย่าไว้ใจอารมณ์ตัวเองมากเกินไป ถ้าวันไหนคุณเหนื่อยมาก อย่าไปห้าง อย่าเข้าแอปช้อปปิ้ง อย่าเลื่อนดูของที่ทำให้รู้สึกอยาก เพราะวันนั้น สมองคุณไม่ได้มาเพื่อคิด แต่มาเพื่อหนีความรู้สึก การมีวินัยคือการตั้งระบบให้ช่วยคุณในวันที่อ่อนแอ แยกเงินออมออกจากบัญชีใช้ ปิดแจ้งเตือนแอปขายของ ไม่ผูกบัตรกับทุกอย่าง ไม่ใช่เพราะคุณไม่ไว้ใจตัวเอง แต่เพราะคุณรู้จักตัวเองดีพอ อารมณ์เป็นของชั่วคราว แต่ผลการใช้เงินอยู่กับคุณเป็นปี ความสุขจากการซื้ออยู่ไม่กี่วัน แต่ภาระอยู่ทุกเดือน วินัยทางอารมณ์ คือการเลือกความสบายใจระยะยาว แทนความสะใจระยะสั้น คุณไม่ต้องเลือกใช้เงินเพื่อความสุข แต่ต้องรู้ว่ากำลังใช้เงินเพราะอะไร ถ้าคุณกำลังซื้อเพราะอยากหนี เพราะอยากลืม เพราะอยากรู้สึกดีชั่วคราว หยุดก่อน แค่หยุด 10 นาที พอให้อารมณ์มันเบาลง หลายครั้ง แค่นั้นก็พอ ความอยากจะค่อยๆหายไปเอง คนที่เงินงอก ไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้อารมณ์พาพลาดซ้ำ ทุกครั้งที่คุณรู้ทันอารมณ์ตัวเอง แล้วเลือกไม่ใช้เงิน คุณไม่ได้แค่รักษาเงิน คุณกำลังฝึกตัวเองให้เป็นคนที่ควบคุมชีวิตได้มากขึ้น และคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ จะควบคุมเงินได้ เงินจะไม่กลัวคุณ ถ้าคุณไม่กลัวความรู้สึกของตัวเอง วินัยทางอารมณ์อาจไม่เห็นผลทันที แต่วันหนึ่ง คุณจะหันกลับมา แล้วขอบคุณตัวเอง ที่วันนั้นคุณเลือกหยุด แทนที่จะรูด เพราะการหยุดในวันที่อารมณ์แรง คือวินัยที่ทรงพลังที่สุด ของคนธรรมดาที่อยากให้เงินงอก
เทคนิคที่ 5 วินัยในการทำซ้ำจนเป็นนิสัย ถ้าคุณทำมาถึงตรงนี้ ฟังมาถึงข้อนี้ ผมอยากบอกคุณตรงๆ เงินงอกไม่ใช่เพราะคุณทำถูกครั้งเดียว แต่เพราะคุณทำถูกซ้ำแล้วซ้ำอีก จนมันกลายเป็นตัวตน คนส่วนใหญ่พลาด ไม่ใช่เพราะเริ่มไม่ได้ แต่เพราะหยุดง่ายเกินไป เดือนแรกไฟแรง เดือนที่สองยังพอไหว เดือนที่สามเริ่มเฉย เดือนที่สี่ชีวิตยุ่ง แล้วทุกอย่างก็หายไป ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะคุณยังเอาแรงฮึดมาแทนระบบ วินัยในการทำซ้ำไม่ต้องใช้พลังใจเยอะ ถ้ามันถูกออกแบบมาให้ทำง่าย อย่าตั้งเป้าใหญ่ อย่าตั้งเป้าไกล อย่าตั้งเป้าให้ดูเท่ ตั้งเป้าให้ไม่หลุด น้อยมากก็ได้ เล็กจนคนอื่นหัวเราะก็ได้ แต่ต้องทำได้ทุกเดือน ทุกครั้ง ทุกสถานการณ์ เพราะวินัยไม่ต้องการความยิ่งใหญ่ แต่มันต้องการความต่อเนื่อง คนที่เงินงอกไม่ได้ทำมากกว่าคุณ เขาแค่ไม่หยุด วันไหนไม่มีแรง เขาก็ทำเท่าที่ทำได้ วันไหนยุ่ง เขาก็ไม่เลิก วันไหนลืม เขาก็กลับมา เขาไม่ถามตัวเองว่า วันนี้รู้สึกอยากทำไหม แต่ถามว่า วันนี้ทำหรือยัง นิสัยเกิดจากการทำแม้ในวันที่ไม่รู้สึก และวันที่มันเริ่มง่าย คือวันที่คุณเริ่มชนะแล้ว ตอนแรกคุณต้องฝืน ต้องเตือน ต้องบังคับ แต่พอทำซ้ำไปเรื่อยๆ สมองจะเริ่มรับรู้ว่า นี่คือเรื่องปกติ ไม่ทำสิ รู้สึกแปลก นั่นแหละ นิสัยกำลังเกิด ผมอยากให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่ง การทำซ้ำไม่ใช่การเดินหน้าแบบรวดเร็ว แต่มันคือการไม่ถอย ต่อให้เดือนนี้เงินไม่โต ต่อให้ปีนี้ยังไม่เห็นผล ถ้าคุณยังทำ คุณยังอยู่ในเส้นทาง และเส้นทางนี้ไม่มีคนแพ้ถ้าไม่เลิกกลางทาง หลายคนถามว่า ต้องใช้เวลากี่ปี คำตอบคือ ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณจะหยุดหรือไม่ เพราะคนที่หยุดจะไม่มีวันรู้ว่า ถ้าไม่หยุดมันจะไปได้ไกลแค่ไหน วินัยในการทำซ้ำคือการให้เกียรติตัวเองในเวอร์ชั่นอนาคต คุณกำลังบอกเขาว่า ฉันอาจยังไม่เก่ง แต่ฉันจะไม่ทิ้งคุณ ทุกการทำซ้ำคือการสะสมความเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าคุณไม่ใช่คนล้มเลิกง่าย เชื่อมั่นว่าคุณพึ่งพาตัวเองได้ และคนที่เชื่อใจตัวเอง จะไม่ทำลายอนาคตด้วยการตัดสินใจชั่วคราว เงินงอกจะเป็นผลพลอยได้ของนิสัยที่ดี ไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่เป็นรางวัล ถ้าวันนี้คุณยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยน ไม่เป็นไร แค่คุณยังทำ คุณยังชนะ จำไว้นะ เงินไม่งอกเพราะคุณทำมากกว่าคนอื่น เงินงอก เพราะคุณไม่หยุดในวันที่คนอื่นเลิก และถ้าคุณรักษานิสัยนี้ไว้ได้ ผมรับรองเลยว่า วันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับมา แล้วพูดกับตัวเองว่า ดีแล้วที่วันนั้นเราไม่เลิก
ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณหยุดทุกอย่างลงสักครู่ ไม่ต้องคิดถึงตัวเลข ไม่ต้องคิดถึงเป้าหมาย ไม่ต้องคิดถึงว่าพรุ่งนี้จะทำยังไง แค่อยากให้คุณถามตัวเองเบาๆ จริงๆ แค่คำถามเดียว ที่ผ่านมา เราใช้เงิน หรือเราปล่อยให้เงินพาเราไป เพราะถ้าพูดกันตรงๆ เงินไม่เคยเป็นปัญหา ปัญหาคือเราไม่เคยเป็นคนคุมมัน เราโทษรายได้ โทษเศรษฐกิจ โทษสังคม โทษทุกอย่าง แต่ไม่ค่อยโทษการตัดสินใจเล็กๆ ที่เราทำซ้ำวันแล้ววันเล่า วันนี้ผมไม่ได้พยายามสอนคุณให้รวย ไม่ได้จะขายฝัน ไม่ได้บอกว่าชีวิตจะเปลี่ยนในพริบตา แต่ผมอยากให้คุณเห็นความจริงอย่างหนึ่ง ชัดๆ เงินงอกไม่เคยเกิดจากโชค ไม่เคยเกิดจากสูตรลับ ไม่เคยเกิดจากความเก่งพิเศษ มันเกิดจากคนธรรมดาที่มีวินัยในวันที่ไม่มีใครเห็น ในวันที่ไม่มีใครปรบมือ ในวันที่มันดูไม่สำคัญ คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเริ่มพร้อม ไม่จำเป็นต้องเริ่มเก่ง แค่เริ่ม แล้วไม่เลิก 5 เทคนิคที่คุณฟังมา ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรหวือหวา แต่มันยาก เพราะมันต้องทำจริง วินัยก่อนความรู้ ไม่เพิ่มภาระ ลงทุนแบบคนธรรมดา คุมอารมณ์ ทำซ้ำจนเป็นนิสัย ทั้งหมดนี้ไม่ต้องใช้เงินเยอะ แต่ต้องใช้ใจ
และใจไม่ได้แข็งแรงจากคำพูด มันแข็งแรงจากการทำซ้ำ ผมอยากให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่ง ชีวิตการเงินไม่พังเพราะการตัดสินใจครั้งเดียว แต่มันพังเพราะการปล่อยผ่านหลาย ๆ ครั้ง ในทางกลับกัน ชีวิตการเงินก็ไม่ได้ดีขึ้นเพราะทำถูกครั้งเดียว แต่มันดีขึ้นเพราะคุณเลือกไม่ทำผิดซ้ำ วินัยไม่ใช่การบังคับตัวเองให้ลำบาก แต่มันคือการเลือกลำบากนิดหน่อยวันนี้ เพื่อไม่ลำบากหนักในวันหน้า หลายคนกลัววินัย เพราะคิดว่ามันจะพรากความสุขไป แต่ความจริงคือ วินัยให้ความสุขที่ลึกกว่า สุขแบบไม่ต้องหนีปัญหา สุขแบบไม่ต้องกลัวอนาคต คุณอาจยังไม่เห็นผลในเดือนนี้ ในปีนี้ แต่นั่นไม่ได้แปลว่ามันไม่ทำงาน มันแค่กำลังสะสม เหมือนการปลูกต้นไม้ คุณรดน้ำทุกวัน แต่ไม่ได้เห็นผลทันที วันที่มันโต จะไม่ใช่เพราะวันนั้นคุณทำอะไรพิเศษ แต่เพราะทุกวันที่ผ่านมา คุณไม่เคยหยุด ผมอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้ ให้ดี เงินจะไม่งอก ถ้าคุณทำเฉพาะวันที่รู้สึกดี แต่เงินจะงอก ถ้าคุณทำแม้ในวันที่ไม่อยากทำ แล้ววันที่คุณเริ่มรู้สึกว่า การเก็บเงิน การลงทุน การคิดก่อนใช้เป็นเรื่องธรรมดา วันนั้นคุณจะรู้ทันทีว่า คุณไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณอาจยังไม่รวย แต่คุณไม่จนทางความคิด คุณไม่อ่อนแอทางการเงิน คุณไม่ปล่อยชีวิตให้ไหลไปตามอารมณ์ คุณกำลังสร้างอิสรภาพทีละนิด และอิสรภาพไม่ได้มาในรูปของเงินก้อนใหญ่ แต่มาในรูปของความมั่นใจ มั่นใจว่าต่อให้เจออะไร คุณก็เอาตัวรอดได้ ถ้าวันนี้คุณยังลังเล ยังกลัว ยังคิดว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม ผมอยากให้คุณรู้ไว้ว่า ไม่มีวันไหนเหมาะไปกว่าวันนี้ ไม่ต้องทำครบ ไม่ต้องทำหมด เลือกมาแค่ข้อเดียว แล้วทำให้ได้ทุกเดือน แค่นั้นก็พอแล้ว เงินจะค่อยๆ งอกพร้อมกับตัวคุณ และวันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ ในวันที่ไม่มีใครเห็น ผมเชื่อคุณ ขอแค่คุณ อย่าเลิกเชื่อตัวเอง
ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองอีกครั้ง ไม่ต้องตอบผม ตอบตัวเองก็พอ ถ้าวันนี้เงินยังไม่งอก ชีวิตการเงินยังไม่ดี จริงๆ แล้วคุณอยากโทษอะไร หรืออยากเริ่มเปลี่ยนตรงไหน เพราะสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมด ไม่ได้มีไว้ให้ฟังแล้วรู้สึกดี แต่มันมีไว้ให้คุณหยุดแล้วลงมือทำจริง ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้มีเงินเหลือ ไม่ต้องรอให้ชีวิตนิ่ง ชีวิตไม่มีวันนิ่ง แต่คุณเลือกวินัยได้ ผมไม่ได้คาดหวังให้คุณเปลี่ยนทั้งชีวิต แค่เปลี่ยนหนึ่งอย่างในวันนี้ อาจจะเริ่มจากแยกเงินก่อนใช้ หยุดเพิ่มภาระ ลงทุนเล็กๆ หรือแค่ไม่ใช้เงินตอนอารมณ์พาไป เลือกมาแค่ข้อเดียว แล้วทำให้ได้ทุกเดือน ถ้าคุณทำได้ ผมรับรองเลยว่า อีก1 ปีจากนี้ คุณจะไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่เพราะเงินเพิ่มขึ้นอย่างเดียว แต่เพราะคุณเชื่อใจตัวเองมากขึ้น และคนที่เชื่อใจตัวเอง จะไม่ยอมปล่อยชีวิตให้ไหลไปตามความบังเอิญ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณคิดอะไรบางอย่างได้ ถ้ามันสะกิดใจคุณแม้เพียงนิดเดียว ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพราะช่องนี้ไม่ได้สอนให้คุณรวยเร็ว แต่สอนให้คุณไม่จนตลอดชีวิต กดไลค์ กดแชร์ เผื่อจะมีใครสักคนที่กำลังท้อ กำลังหลงทางเรื่องเงิน ได้ฟังในวันที่เขาต้องการ แล้วอย่าลืมกลับมาดูตัวเองทุกเดือน ไม่ใช่เพื่อโทษ แต่เพื่อปรับ ผมจะยังอยู่ตรงนี้ คอยเล่าเรื่องเงินในมุมของคนธรรมดาที่อยากมีชีวิตดีขึ้น ถ้าคุณยังไม่เลิก ผมก็จะไม่เลิกทำคลิปแบบนี้ เพราะเงินงอกไม่ได้เริ่มจากตัวเลข แต่มันเริ่มจากการตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่อยู่จนจบ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ